สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมก็จะนำปืนลูกโม่ยี่ห้อเทารัสขนาด.22 LR นะโมเดล M94 นะครับมาพูดรีวิวให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยได้ฟังอีกสักรอบหนึ่ง ซึ่งโปรเจกต์ที่ผมวางเอาไว้นะครับในระหว่างช่วงของการเก็บตัวเนี่ยก็น่าจะนำปืนนะครับที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยนำมาพูดนะครับเรียบเรียงใหม่ให้กระชับมากขึ้น นะจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆตัวเนี่ยเคยทำเอาไว้แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะลองมาเรียบเรียงนะครับให้สั้นแล้วก็กระชับมากขึ้นอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนนะครับทุกๆครั้งในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของปืนก็ตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยก่อน จับถือปืนทุกครั้งนะครับนิ้วออกนอกโป่งไกนะเปิดโม่นะครับดูให้แน่ใจว่าปืนกระบอกนี้ไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัย โอเคนะครับก็เริ่มต้นนะครับดูที่เรื่องของมิติตัวปืนนะครับปืนกระบอกนี้ยี่ห้อเทารัสนะมิติตัวปืนเนี่ยเรียกว่า เล็กมากนะครับประมาณสักฝ่ามือผมเองนะเล็กๆนะครับประมาณฝ่ามือ ลองนะครับมาเริ่มดูที่ทางด้านซ้ายของตัวปืนก่อน ทางด้านซ้ายเนี่ยมองแล้วนะครับก็จะมีตีคำว่าเทารัสนะครับที่ทางซ้ายของลำกล้องนะ ลำกล้องเนี่ยสั้นๆนะครับประมาณ2นิ้วนะสั้นๆเลยครับ2นิ้วนะมียี่ห้อเทารัสอยู่นะครับแล้วก็มีปุ่มเปิดโม่หลักการของตัวนี้ก็คือดันนะครับปุ่มเนี่ยไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้านะครับแล้วจึงค่อยเอามือเนี่ยผลัก นะครับผลักออกมานะแค่นี้นะครับความจุของโม่เนี่ยจุได้9นัดเรียกว่าเป็นลูกโม่ขนาด.22เนี่ยที่ลูกดกเนี่ยมากๆนะ9นัดเลยนะครับในการยิงโอเคทางด้านซ้ายนะครับผ่านไป ทางด้านขวาบ้างนะครับก็จะมีโลโก้นะครับก็คือเป็นรูปกระทิงนะแล้วก็เขียนว่าเทารัสนะครับรอบๆรูปกระทิงเนี่ยจากนั้นก็ทางด้านขวาเนี่ยจะตีนะครับคำว่า.22 LR นะก็คือใช้ลูกขนาด.22นะครับลูกเล็กๆประมาณนี้ นะแล้วก็มี serial number นะครับทำจากประเทศบราซิล นะผลิตจากประเทศบราซิลนะครับทั้งตัวเนี่ยทำจากสแตนเลส นะเรียกว่าสแตนเลสปัดเงานะครับเงามากๆนะเงางามนะครับคือสวยเลยนะครับเรียกว่าสวยนะศูนย์นะครับก็จะมีศูนย์หน้าเนี่ยเป็นพลาสติกสีส้มนะครับพลาสติกสีส้มนะมองเห็นได้ชัดเจนดีนะครับศูนย์หลังเนี่ยเป็นศูนย์ที่ปรับได้4ทิศทางนะครับขึ้นลงนะแล้วก็ซ้ายขวานะครับขึ้นลงกับซ้ายขวาเลยนะก็เรียกว่าเป็นปืนที่ปรับศูนย์ได้นะครับยอดเยี่ยมมากๆนะเล็งได้อย่างชัดเจนดีนะครับตรงนี้บุบนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนเก็บนะเก็บแล้วมาไปกระแทกกับตรงตู้เซฟนะครับบิ่นไปนิดนึงไม่เป็นไร นะ โอเคนะครับภาพรวมๆก็ประมาณนี้นะผมซื้อมานะครับกระบอกเนี่ยเป็นราคาสวัสดิการประมาณสักปี56นะผมไม่แน่ใจนะครับปี5556เนี่ย สวัสดิการของสนสกนะร้านปืนนะครับการ Service Center บางพลัดรับมาก็ราคาอยู่ที่ 42,500 ในสมัยนั้นนะครับตอนนี้หาไม่ได้นะครับแม้กระทั่งการ Gallery in Thailand ก็ไม่มีขายนะครับกระบอกเนี่ย นะเรียกว่าถ้าจะหาซื้ออีกก็หายากนะครับเรียกว่าไม่มี นะไม่มีแล้วนะครับหายากมาก ไกปืนเนี่ยก็แข็งนิดนึงนะครับไก double ถ้าลากยาวๆนะครับผมคุ้นๆว่า มันประมาณ10กว่าปอนด์นะไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ น่าจะ 14 ปอนด์นะฮะคือมันหนักมาก ผู้หญิงเนี่ยยิงยากนะครับ จะต้องยิงแบบซิงเกิลแบบนี้โอเคนะครับ ยังพอไหว ถ้า double เนี่ยมันจะค่อนข้างใช้แรงเยอะนะครับ ถ้ายิงไปประมาณสักโม่ที่3เนี่ยเริ่มเจ็บนะครับ จะเจ็บนิ้วแล้วนะ แต่ก็คิดว่าเป็นจุดที่เป็น safety ที่ดีนะครับ เพราะว่าโอกาสลั่นเนี่ยแทบจะไม่มีเลย นะ ระบบเข็มนะครับก็จะเป็นตัวนี้ฮะเป็นเรียกว่าเป็นบาร์ส่งกำลังนะครับ มีตัวแผ่นเหล็กเนี่ยไปเขาเรียกว่าไปเสริมแรงนะครับ ให้ตัวเข็มแทงชนวนเนี่ยพุ่งนะครับเข้าไปชนกับตัวท้ายนะครับของกระสุนอีกทีหนึ่ง นะครับกระบอกนี้โอเคนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นปืนที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับนะประมาณนี้นะครับ เอาสั้นๆนะครับ สั้นๆ ให้กระชับนะครับ รับมาเนี่ยยิงไปเนี่ยโอ้โหเรียกว่ายิงเพลินนะครับ กระสุน.22เนี่ยสมัยนั้นก็กล่องละ200นะครับกล่องละ170อะไรประมาณนี้ก็คือยิงเยอะมากนะด้วยกระบอกนี้นะครับโอเคก็เอาไว้สั้นๆประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ